นมัตถุรัตนัตยัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ พระองค์ผู้ทรงมีพระมหากรุณาแผ่ไปในไตรภพ และพระนพโลกุตรธรรมอันล้ำเลิศ กับทั้งพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ พระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร เปรียญธรรม 9 พร้อมท่านบุรพาจารย์ทั้งหลายด้วยเสียงกล้าว
สมเด็จพระเรวตะอุบัติ เมื่อศาสนาของสมเด็จพระมิ่งมงกุฎสุมนะสัมมาสัมพุทธเจ้าเสื่อมสูญหมดสิ้นไปแล้ว โลกก็ว่างเปล่าจากพระบวรพุทธศาสนาอยู่เป็นเวลาสิ้นกาลนับได้พุทธันดรหนึ่ง แล้วจึงมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอุบัติตรัสในโลกอีกพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า สมเด็จพระมิ่งมงกุฎเรวตะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเรวตะพุทธเจ้าประสูติเป็นพระเรวตะราชกุมารในราชวงศ์กษัตริย์แห่งสุธัญยวดีนคร พระราชบิดาทรงพระนามว่า พระเจ้าวิปุลราช และพระราชมารดาทรงพระนามว่า พระนางวิปุลาเทวี เรวตะราชกุมารทรงเกษมสำราญอยู่ 6,000 ปี ในปราสาทสามหลังชื่อ สุทัศนะ รัตนคิ และอาเวระ มีพระมเหสีพระนามว่า สุทัศนาเทวี และทรงมีสนมนารีแวดล้อมอีก 33,000 นาง วันหนึ่งพระมหาบุรุษทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ พระองค์จึงมีพระทัยน้อมไปทางบรรพชา เมื่อพระนางสุทัศนาเทวีประสูติพระโอรสพระนามว่าวรุณกุมารจึงได้เสด็จออกบวชด้วยราชรถเทียมม้าโดยมีบุรุษหนึ่งโกฏออกบวชตาม เรวตะราชกุมารทรงบำเพ็ญความเพียรอยู่ณอโนมนิคมเป็นเวลา7 เดือน จนถึงวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ทรงรับข้าวมัทุปายาสจากนางสาธุเทวี และรับหญ้า8 กำจากอาชีวกผู้หนึ่ง ปูลาดใต้ต้นนาคะ คือต้นตากระทิง เป็นโพธิบัลลังก์และได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในคืนนั้น พระเรวตะพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแก่พระภิกษุผู้บรรพชาตามจำนวน1 โกฏที่วิหารวรุณารามทำให้พระภิกษุ1 โกฏนั้นสำเร็จเป็นพระอริยบุคคล เป็นนายกของโลก มีพระคุณสูงสุด ไม่มีใครเปรียบเทียบเสมอ แม้พระองค์อันพรหมทูลอาราธนาแล้ว ก็ทรงประกาศธรรม กำหนดคล้ายขันธ์และธาตุที่ใครๆยังไม่ได้ประกาศในภพน้อยใหญ่ ในการที่พระองค์ทรงแสดงธรรม ธรรมาภิสมัยมี3 ครั้ง ธรรมาภิสมัยครั้งที่หนึ่ง จะพึงกล่าวโดยคำนวณไม่ได้ ในการเมื่อพระเรวตมหามุนีทรงสั่งสอนแนะนำพระเจ้าอรินทมหาราช ธรรมาภิสมัยครั้งที่สอง ได้แก่มนุษย์และเทวดาพันโกฏ พระนราศพเสด็จออกจากที่เล้น7 วัน ทรงสั่งสอนแนะนำมนุษย์และเทวดา ในผลชั้นสูง100 โกฏ พระเรวตะบรมศาสดาทรงมีการประชุมพระภิกษุขีณาสพ ผู้ปราศจากมลทิน มีจิตสงบ คงที่3 ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง พระภิกษุที่มาประชุมกันล่วงทางที่จะนับได้ ครั้งที่สองพระภิกษุที่มาประชุมกัน นับได้แสนโกฏ ในการเมื่อพระองค์ผู้ไม่มีใครเสมอด้วยพระปัญญา ทรงประกาศธรรมจักรแล้ว ทรงประชวรจวนจะเสด็จนิพพาน ครั้งนั้นพระภิกษุผู้ขีณาสพที่มาเฝ้าพระมหามุนีเพื่อทูลถามอาการประชวร ประชุมกันเป็นครั้งที่3 แสนโกฏ พระองค์ผู้ทรงเป็นพระบรมโลกนายก ทรงพระยศพระคุณหาที่สุดมิได้ นำสัตว์ทั้งหลายให้ลุถึงความเกษมสวัสดีเป็นอันมาก การครั้งนั้นพระบรมโพธิสัตว์เจ้าของเราได้สืบปฏิสนธิ ถือกำเนิดในตระกูลพราหมณ์มีนามว่า อติเทวมานพ วันหนึ่งศึกษาเจนจบในไตรเวทางคศาสตร์วันหนึ่งได้มีโอกาสสดับมัทุรสธรรมิกถาที่แสดงคุณแห่งปหานกามละกิเลส จากพระโอษฐ์องค์สมเด็จพระโลกเชษฐเรวตพุทธเจ้า แล้วมีจิตเลื่อมใส มีศรัทธาตั้งอยู่ในไตรสรณคม ได้ชมเชยศีลสมาธิปัญญา คุณอันยอดเยี่ยมของพระองค์ พลางเปลื้องผ้าห่มสีสวยสดมีค่า 1,000 ตำลึง ออกทำสักการะบูชาพระสัทธรรมเทศนา จึงในการครั้งนั้น สมเด็จพระเรวตบรมศาสดาจารย์ ได้ทรงมีพระพุทธฎีกาดำรัสพยากรณ์ว่า อติเทวมานพผู้นี้ นานไปในอนาคต จะได้ตรัสเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ทรงนามว่าพระศรีศากยมุนีโคดม ในการภัทรกัปอันจักมี ณที่สุดแห่งสองอสงไขยกับเศษอีกแสนมหากัป ครั้นได้สดับพระพุทธพยากรณ์ชนี้ อติเทวมานพผู้โพธิสัตว์ ทรงพุทธบารมี ก็มีจิตยินดีปลาบปลื้มเป็นที่ยิ่ง อุตสาหะบำเพ็ญกุศล สร้างพระบารมี ครั้นถึงแก่ชีพิตักษัย ก็ได้ไปอุบัติเกิดในสุคติภูมิ
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการ พระคุณเจ้า พระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร เปรียญธรรม 9 ด้วยเสียงกล้าว ขออนุโมทนาบุญจิตเป็นกุศลของทุกๆท่าน สาธุ